สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา รีวิวต้นไม้ให้ดูนะคะ อยู่กับบ้านอีนั่นเอง ตามมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นบัวนะคะ มันสามารถเล่นได้ด้วยนะ นี่คือต้นบัวนะคะ ที่มันจะเป็นไอ้นี่แล้ว ตามไปดูอย่างอื่นกันต่อค่ะ นี่คือต้นมะยมนะคะ เราอย่าไปเหยียดมันนะคะ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วเราค่อยมากินมันนะคะ นะ ต้นมะยมจะอยู่ไกลนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้น มะนาวเนาะ อันนี้จะเป็นเล็กๆอยู่ แต่ถ้าโตๆมันกินได้นะคะ หรือเอามาใส่อะไรก็ได้ เอามาใส่ส้มตำก็ได้ นี่ก็คือต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงนั่นเอง อันนี้คือต้นพริกนะคะ เต็มเลย เดี๋ยวให้กล้องถ่ายเองนะคะ เดี๋ยวให้กล้องถ่าย พริก ต่อไปจะเป็นต้นกล้วยนะคะ ไปต่อเลยค่ะ อันก็จะเป็นต้นกล้วยเหมือนกัน แต่ต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้ ต้นนั้นก็ใหญ่นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องอิ๊วชุ่มหัวอกด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ร้องเพลงก่อนเพลงหนึ่ง
ขอโทษดีค่ะไปเป็นมาลิงกิงกองสนามกองแกงรองแรงมา บ๊ายบายนะคะ